พิธีเพื่อประทานพระพรชัยลำดับจากนี้ไปก็จะร่วมกันถวายเครื่องบวงสรวงเครื่องสักการะต่อเหล่าปวงเทพไทยพระเทวาทุกพระองค์บรมครูและเหล่ามหาเทพขอทุกท่านร่วมกันพนมมือขึ้นนะครับพอถึงช่วงที่ให้เอ่ยชื่อขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเอ่ยชื่อนามสกุลของตัวท่านเองขึ้นดังๆนะครับ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังทีปะทูปะทะมังสักการะวันทานังอุเทวานังอุภุมมานังครุอาจาริยังพุทธสะปูเช มะสีสีวันนี้เป็นวันดีข้าพระเจ้าขอเรียนเชิญทุกท่านเอ่ยชื่อนามสกุลของตัวท่านเองขึ้นดังๆเลยครับ ได้ตกแต่งบายสีไว้พร้อมเสร็จอีกทั้งเครื่องหอมหวานขนมต้มแดงต้มขาวน้ำมะพร้าวอ่อนหอมหวานยิ่งโอชารสอีกทั้งธูปเทียนชวลาและดอกไม้เพื่ออุทิศถวายแด่เทพไทยเทวาครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ผู้ทรงมีพระเมตตาขอท่านทรงโปรดเสด็จมารับเครื่องสักการกิจส่วนอุทิศจิตจำนงสิ่งใดพลาดขาดหรือเกินไปบ้างขออย่าสร้างซึ่งเมตตาขอจงกรุณาอภัยโทษขอจงโปรดมารับเครื่องบัตรพีกรรมที่ข้าพระเจ้าทั้งหลายกระทำถวายทุกสิ่งทุกประการและขอจงโปรดประทานพระพรชัยให้ลูกหลานทั้งหลายใสสมดังความมุ่งมาอาจปรารถนาเทิน เหล่าปวงเทพไทยพระเทวา ทุกพระองค์เจ้าขาบรมครูพระพิฆเนศและองค์พระ ศิวะและศรีหริวิษณุ ในภาคแห่ง พระหริหระวันนี้เป็นวันมหามงคลที่คณะผู้จัดละครค่ายทีวีซีนคณะดารานักแสดงละครเรื่องเล่ห์บรรพกาลได้ทำการบวงสรวงบูชาขอพรต่อองค์ปฐมบรมครูพระพิฆเนศบรมครูแห่งศิลปะการแสดงมหาเทพผู้ขจัดอุปสรรคประทานความสุขความสำเร็จขอ และขอประทานขมาต่อองค์เทวปฏิมากรองค์พระหริหระซึ่งอวตารเป็นองค์อวตารแห่งองค์พระศิวะมหาเทพและองค์ศรีหริวิษณุมหาเทพสิ่งใดที่คณะผู้จัดละครได้กระทำการล่วงเกินโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจด้วยบทละครก็ดีหรือด้วยเหตุใดก็ตามข้าพเจ้าทั้งหลายขอทุกพระองค์จงทรงโปรดประทานขมาให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและขอเหล่าปวงเทพไทยพระเทวาทุกพระองค์จงทรงโปรดประทานพระพรชัยให้ละครเรื่องเล่ห์บรรพกาล และ ผู้มีเกียรติทุกท่านจงประสบผลสำเร็จดังที่ปรารถนาและขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะเจ้าคะขอทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพระพรชัยต่อองค์เหล่ามหาเทพและเป่าเหล่าปวงเทพไทยพระเทวาทุกพระองค์ได้เลยครับ
อยู่ในงานไงงานทำบุญ อะไรนะ ใช่ใช่
ลิงเมื่อยแล้วลิงลิงเมื่อย
ไม่ถนัด
อยู่กันด้านใน
ได้
ลิงเมื่อย
เออ
น่าจะนั่งตั้งนาน
เออ
แน่แน่แน่เอ้า
ไม่ไหวใช่ไหมนั่ง
ไม่ไหวแล้วค่ะมันเจ็บ เอาที่แบบกินมากกว่านี้
เมื่อย
มันจำได้อย่างนี้
คือไปเป็น
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเจอนอนเดี๋ยวเจอนอน
นะครับ ทุกท่านที่ได้รับพวงมาลัยแล้วนะครับขอให้ยกพวงมาลัยพนมมือขึ้นนะครับพราหมณ์จะได้นำทุกท่านขอขมาต่อองค์พระหริหระนะครับ ขอทุกท่านว่าตามดังๆนะครับ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลครับ ขอประทานขมา ต่อเทวปฏิมากร องค์พระหริหระ ซึ่งเป็นอวตารรวม แห่งองค์พระศิวะมหาเทพ และองค์ศรีหริวิษณุมหาเทพ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำล่วงเกิน โดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ด้วยบทละครก็ดี หรือหรือด้วยเหตุใดๆก็ตาม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประทานขมา และขอทุกพระองค์ จงทรงโปรดประทานขมา ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด นะครับตั้งจิตอธิษฐานแล้วนำพวงมาลัยนั้นไปคล้องถวายที่องค์พระพิฆเนศนะครับแล้วก็ขอกราบเรียนทุกท่านมาปักถวายธูปเครื่องบวงสรวงเครื่องสักการะนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ นะครับวางที่ตรงท้องพวงมาลัยหรือบนพานซ้ายขวาก็ได้นะครับ
ที่เดิมกลับไปที่เดิมเข้าที่เดิมไม่ได้แล้ว อยู่ข้างหน้านั่งเลย
นะครับเดี๋ยวรับธูปคนละสามดอกแล้วปักเครื่องเซ่นนะครับเครื่องบวงสรวงอย่างละดอกนะครับ นะครับถ้าปักบายศรีสามดอกหรือปักที่กระถางธูปตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ปักที่กระถางธูปก็ได้นะครับ